นี่ไง โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีอ้อนกันด้วย ทิกเกอร์เอ้ยจะผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เธอเองคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล ในเวลาห่างไกลกัน รู้บ้างไหม บอก ออกมาเมื่อสองเรานั้นยังไง ตกใจหมดเลยอุตส่าห์ร้องเพลงอย่างมีสะบัดหอบ นายไปฉัน